สวัสดีครับวันนี้สิมาขัวหนูเด้อมันสองตายายสิขัวหนูกินครับ หยุดงานตรุษจีน ใจเพิ่นเอาหนูมาฝากจากบ้านครับ พริก ตำพริกไปตำเครื่องครับ นี่บักพริกกระเทียมนะครับเครื่องใส่หลายๆหนูมัน อาหารปลามันสิข้าวจักหน่อยครับเฮาก็ ใส่บักพริกหลายๆ ตะไคร้หอมแดงครับ ทำเครื่อง ขัวหนูแซ่บๆเหมือนกันครับวันนี้ ผักผัก มีผักซี่ผัก ใส่หอม ใบกะเพราครับ ใบกะเพรา มันหอมครับ ตัดข้าว เอาติด เฮ็ดใส่กระทะด้วยครับมันนี้ เดี๋ยวถ้าใน ปรุงก่อนเดี๋ยวยังเปิดกันเลยแก๊สมัน หนูเอาเครื่องลงมาเลยครับ เครื่องลงผสมกันเฮาสิคั่วมันสุกกันเลยครับ ผสมกันเลยปรุงไปก่อนเลยเฮาสิปรุงก่อนเลยเฮาสิคั่วครับ อ่า ปรุงเลยครับ น้ำปลา ใส่ละเกลือ เกลือจักหน่อยครับ อ๋อนี่แหละแนวแซ่บอยู่ในวันนี้ละ แนวแซ่บแนวแซ่บ เออ เออครับมากินขัวหนูนำกันหมดเลย ปลาร้าใส่ปลาร้าทั้งครับ อ๋อ แล้วก็สิขัวด้วยครับเด้อบาดนี้ติดไฟแล้ว ขัวครับขัว มันเข้ากัน คนก็ขัวให้จนมัน สุกนะครับ ให้มันหอมก็ออกให้มันเข้ากัน อืม ขัวไปเรื่อยๆครับ ครับคั่ว ไปเรื่อยๆครับ โอ้มันหอมจนมันสุกก่อนนะครับจังเติมน้ำ ใบมะกรูด ใส่ เออเริ่มใส่ลูกโดดกัน โดดโดด ใส่ลูกโดดลงไป เด้อมากินขัวหนูน้ำกันครับ ขัวหนูกินมัน ใส่หนูว่าคน กลับบ้านมากครับหยุดงานตรุษจีน คือน้ำเพิ่นกิโลหนึ่งครับเพิ่นเอามาให้กิโลหนึ่ง แบ่งปิ่งน้ำ โอ้เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว ได้ที่แล้วครับ มันไหม้หอมแล้ว ใส่น้ำล้างโคกบานนะครับ
น้ำหยอด
เหนียวตำเลยเขา ใส่ลงไป หอมห่วยๆเลยครับ เดี๋ยวเขาเติมสนิทก่อนจังน้อยเขายังเติมอีกครับน้ำมันไม่พอ ครับใส่สะเดาให้มันออกขมๆเลยนะครับขมอำลำน้ำสะเดาครับ นี่แหละครับสุกแล้วครับ ใส่สะเดา ตอนสุดท้ายครับใส่ผักครับหอม ใบกะเพราครับ บ่ใส่ผักหลายดอกเน้น กินหนูครับเน้นกินหนู ให้ใบกะเพรากับหอมลงไปกับแก้วนะครับบาด ขั้นตอนสุดท้ายก็แล้วแล้วมาเด้อครับมากินน้ำกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเด้อสำหรับเขามาเมืองกันเลยครับ สองเท่าเฮ็ดกับข้าวสู้กันกินครับ ของคนนี้เฝ้าต่อท่องครับ เวลาก็ยังบ่ทันได้ผ่านนะครับมีแต่รถ บ่ได้ค่อยได้ถ่ายปานใดโดนๆถ่ายเที่ยหนึ่ง <laughs> เทิงเฮ็ดงานนำนะครับ อ่าครับแซ่บๆนำกัน ครับกินนำกันนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาที่รับชม กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ